ไม่ได้สงสัยเลย ไม่ได้สงสัยเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ เมื่อจิตมันรวมใหญ่เป็นอย่างนั้น นี่ใกล้ๆนี่นี่ใกล้ๆนี่ก็ตอนแรกนี่มันก็ยัง เขาเรียกว่าลังเลสงสัยอยู่ ถ้าจะพูดถึงในชีวประวัตินะ ถ้าเรารู้เราเห็น เหมือนชีวประวัติหลวงปู่มั่นที่ถ้ำสาริกาเราจึงจะเชื่อลงใจและจะบรรพชาทันทีเห็นไหม พอลงสุดตรงนั้นสุดฐานแล้วนี่ความเชื่อความเลื่อมใสนี่ป้างเลย ไม่มีคำว่าถอน เทวดาในหมู่โลกธาตุเสนกจักรวาลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมันลากเราออกจากความเคารพในพุทธธรรมสงฆ์ให้เราตายซะ อย่าว่าแต่ช้างเป็นรอยเชือกพันเชือกหรือล้านเชือกแม้แต่เทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ จะมาดึงล้างความศรัทธาเราที่มีต่อพระรัตนตรัยให้เราตายซะ เห็นไหมล่ะนี่จิตรวมใหญ่เป็นอย่างนั้น มันต้องผ่านนะถ้าไม่ผ่านสอนกันไม่ได้นะ จิตของหลวงปู่มั่นเป็นจิตที่ผ่านผล เราจึงแน่ใจใจใจว่าชาติใดชาติหนึ่งนี่เราจะต้องเป็นลูกหลานหรือลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแน่นอนไม่สงสัย เราเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเราไม่เคารพขนาดนั้น ต้องเป็นลูกชาติใดชาติหนึ่งแล้ว เราจึงเคารพแบบสุดโต่งเลยนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่นะ นั่นแหละทำไมว่าเราจึงเคารพองค์หลวงตาบัว เพราะหลวงตาบัวรักษาปฏิปทาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไว้เกือบทั้งหมด หลวงปู่ลาเขมพระโตวัดภูจักร หลวงปู่กาบนี่ท่านพูดเสมอเลยนะ ลูกหลานเคยเห็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไหมวะถ้าไม่เคยเห็นไปดูหลวงตาบัว เป๊ะเลยพิมพ์เดียวกัน กิริยาท่าทางคำที่คำจาเป็นหนึ่งก็เดียวกันนั่นเลยหลวงปู่มั่น ถ้าไม่เคยเห็นไปดูใช่ที่เรายังอยากไปดู สดๆร้อนๆในปีนั้นปีสามสิบกว่าๆที่ไปกราบหลวงปู่ล่าเขมประตูปู่เจ้าพ่อ ที่เราจะไปเราจะไปกราบหลวงตาบัวเพราะไปเจอเสียงมันจิตนี่ละ เดี๋ยวจองรถตู้สามครั้งสามหน ไม่ได้ไป แต่นะ แต่ก็ฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงตาบัวตลอดศึกษาความรู้ในชีวประวัติจดน้ำบนใบบัวของหลวงตาตลอด แต่หมดโอกาสจองรถตู้เต็ม ขนาดจองแต่ก็เต็มแผงนะ รถตู้สมัยก่อนมันหายาก รถไป อุดรหายากนี่ถือว่าไกลนะอุดรนี่นะในสมัยก่อนนะเพราะถนนทางลำบากโอ้ยนี่แต่รถนานๆทีหรอก ที่จะมานั่นเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จักใคร ถ้าไปไหนก็พ่อประเสริฐเจนร่วมจิตพาเราไปในสมัยเริ่มต้นนะที่เข้าสู่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ไกลๆมีหลวงปู่ล่าขี่มาประตูวัดปู่เจ้าพ่อเป็นต้นอย่างนั้น อย่างนั้นเออถ้าไม่ได้ไปวัดป่าวัดตากก็จะไปหาหลวงปู่ล่าที่แหละเราว่าอืมพ่อประเสริฐพาไปเวลาไหนเออแล้วก็ไปเวลานั้นแหละ อาศัยพ่อประเสริฐกับแม่เติมเจนร่วมจิตก็ถึงทุกวันนี้สองตายายก็มากราบเราทุกวันนี้เห็นไหมล่ะไปปฏิบัติธรรมร่วมกันไปกราบครูบาอาจารย์ร่วมกันนี่แล้วจะว่าไง นั่นผู้ที่มีจิตใจที่ใฝ่ในบุญในกุศลเสมอกันเสมอกันย่อมเป็นอย่างนั้น อืมตอนนี้ก็เลยว่า โยมจวนนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งในสมัยนี้แหละ ลองมองดูนะที่มาวันนั้นกับ ไอ้วงศาคณาญาติที่มาเมื่อวานนี้ คงจะเป็นพละกำลังใหญ่ให้กับพระพุทธศาสนาได้ด้วยธรรมด้วยวินัย นี่แต่พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองไม่กราบเลยนะ เออ พระใช้โทรศัพท์โทรแก๊สไม่กราบเลยนะ นั่นแหละพระเทศแหล่เทศเสียงพระทำเครื่องรางของขลังขายไม่สนใจเลยนะเจ้านี้นะ นั่นแหละสนใจแต่เรื่องธรรมเรื่องวินัยสนใจแต่เรื่องธรรมเรื่องวินัย ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษา เห็นไหมล่ะมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเรา ถ้าบอกว่าต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ แล้วก็บวชมาทำไม ถ้าคิดว่ามรรคผลปฏิภาณมันง่ายแล้วบวชมาทำไม ใช่ไหมล่ะเออมีลูกมีเมียอยู่ก็สามารถสมมาสมผลได้บวชมาทำไม ถ้าบอกว่า ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่มรรคผลปฏิภาณกุศลมรรคผลปฏิภาณ การ อากัปกิริยาก็สักแต่ว่าอากัปกิริยายังต้องมีลูกมีเมียที่มาบวชทำไมให้เขากราบเขาไหว้ทำไม นะ อย่างนั้นก็อยู่ทางโลกอย่างสบายดิ ก็มีลูกมีเมียไปดิ ก็ไม่ติดสมมุตินี่ เปรผีนั่นคิดเปรผีนั่นก็ทำไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างนั้นพระเจ้าจะตรัสถึงปาราชิกหรือ เรื่องของกามพวกนี้ เรื่องอวดอุตรินั่น เรื่องฆ่ามนุษย์นั่น ในเรื่องขโมยลักของคนนั้นคนนี้เขา เห็นไหมนี่บอกว่าต่างอันต่างจริงแต่อันต่างอยู่แล้ว เมื่อศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเต็มภูมิ ถึงบั้นปลายขั้นโค่นหรือวิชานั่นแหละต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แบบนี้ สิ่งที่บริสุทธิ์ในศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิก็อยู่อย่างนี้ใช้ในขณะที่ ยังไม่ตาย จิต ที่ข้ามจากตัวนี้สมบูรณ์บริบูรณ์ที่เรียกว่าจิตอรหันต์ก็ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่เพราะบริสุทธิ์ตัวนั้นไม่ได้อยู่ในบริสุทธิ์แห่งศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิที่เป็นของหยาบ นี่มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แบบนี้ ความเคารพพระพุทธเจ้าที่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิตายแทนได้ เหมือนพระอานนท์เหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้า นี่ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แบบนี้ หรือจะว่าไงหรือจะค้านหรือจะเถียง นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น จะเอาทิฏฐิมานะของตัวเองออกมาเพื่อทำลายศาสนา มันก็ไม่ได้ตรงก็ตรงผู้ที่กราบผู้ที่ไหว้ผู้ที่ทำบุญก็เตรียมตัวเปิดนรกร่วมกันนั่นแหละ ลงไปรวมกันอยู่ที่นั่น เต็มไม่เป็นหรอก มหานรกใหญ่แปดขุมก็เต็มไม่เป็น บริวารก็เต็มไม่เป็น นรกสี่ร้อยปากขุมเต็มไม่เป็นหรอกลูก พากันลงไปที่นั่นหรอก ไม่ใช่แล้วที่พูดเสียดาย ทรัพย์สินที่ ใช้จ่ายผิดประเภท น่าเดี๋ยวทรัพย์สินเงินทองที่มี ปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา สร้างถาวรวัตถุที่สมบูรณ์บริบูรณ์ตามธรรมตามวินัย กราบไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย กราบไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อมรรคเพื่อผล กับเอาเงินเอาทอง เท ลงในถังขยะ เน่าเฟะอยู่งั้น นั่นเลยพระที่ศีล ไม่บริสุทธิ์ ศีลขาดศีลทะลุศีลด่างพร้อย ศีลวิบัติ ถ้าใครไปทำบุญกับพระรูปนั้นเหมือนเทสิ่งของเงินทองเข้าของเงินทองลงในถังขยะเน่าเหม็นอยู่อย่างนั้น ใครจะค้านก็ค้านนะ พระรูปนี้ไม่เข้าไปก้าวก่าย นี่เป็นเจตนา ของคณะสงฆ์ในสมัยพุทธกาล เป็นเจตนาดีเพื่อปกป้องหลักธรรมและวินัยเหมือนพระองค์พระมหากัสสปะเถระเจ้านั้น ถ้าพระอรหันต์ล้วนที่ปกป้องหลักธรรมและวินัย ไม่เห็นว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้า แสดงธรรม แบบชนิดที่ว่าทำลายหลักธรรมและวินัย หรือพวกเราชาวพุทธทั่วโลกจะว่าไง หรือหมู่คณะครูบาอาจารย์จะว่าอย่างไรผมขอถาม ใครผิดใครถูกพวกเราย่อมมีปัญญากันทุกคน แต่จะบอกว่าอ้าว มันเป็นการยึดมั่นถือมั่นในศีล ถ้าพวกเธอพูดอย่างนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องมาบวช อยู่ทั้งโลกไม่ต้องมีศีลไม่ทำอะไร ศีลห้าก็ยังมีลูกใครเมียใครก็เอาไปเลยถือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น อยากจะฆ่าใครก็ฆ่าไปเลยอยากจะขโมยของใครก็ขโมยไปเลย อยากจะทำอะไรก็ทำไปตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็เอาที่แล้วมาบวชทำไม บวชมานี่ยึดมั่นถือมั่นไหม นั่น บวชมาต้องยึดต้องถือ ยึดมั่นถือมั่นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยึดมั่นถือมั่นในธรรมในวินัยไม่ใช่หรือเจ้าเองไง ต้องยึดก่อน ทำไมยึดแล้วบวชมาทำไม ทำไมมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บวชมาทำไม นั่นเรื่องของเรื่องมันนี้คือข้อแย้ง นี่พวกเรามันเอาทิฏฐิมานะออกมาเพ่นพ่านมันก็เป็นอย่างนั้น เลยเป็นการทำลายศาสนา ชนิดที่บอกว่าฆ่าพ่อของตัวเองตัวเองทำไม่พอ ยังแนะนำลูกศิษย์ลูกหาฆ่าบิดาของตัวเองฆ่าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา นั่น พระก็ฆ่าบิดาของตัวเองฆ่าพระพุทธเจ้าคือฆ่าธรรมฆ่าวินัย อุบาสกอุบาสิกาก็เห็นครูบาอาจารย์พากระทำก็พากันฆ่าบิดาของตัวเองคือฆ่าธรรมฆ่าวินัยฆ่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ดังที่พวกเราเห็น ยากมากนะลูกนะ ไม่ใช่ว่า พวกเราเนี่ย เวลาที่กระทำแล้ว เป็นการสลัดทิ้ง เป็นการที่บ่งบอกถึงว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้ากระทำตามหลักธรรมหลักวินัยเป็นการยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ทำตามหลักธรรมหลักวินัยเป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่น อย่างนั้นเลยคือพวกเปรตพวกผีพวกสุรกายพวกสัตว์เดรัจฉานมาเกิด เต็มโลกเต็มสงสาร เห็นไหมล่ะเต็มในพระพุทธศาสนา ทั้งที่พระเจ้าทรงสอนพวกเราด้วยพระเมตตาที่ครอบขางใจโลกธาตุแต่พวกเราเป็นลูกที่เลวนี่จะสอนใครได้ หลวงพ่อจะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปนี่ ถ้าอยากจะเป็นคนดี ก็ต้องเอาดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เลย เพราะเราบวชมาแล้วนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องบวชมา นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าคิดนึกติดตองตามความรู้สึกของตัวเองก็ไม่ต้องบวชมา ว่าไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นในศีล ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นในสิกขาบทในข้อวัดปฏิบัติ ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นในตำรา แล้วก็ไม่ต้องบวชมา ไม่ต้องมาตั้งตนเองเป็นคณาจารย์สอนคนนั้นคนนี้ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น อยากทำอะไรก็ทำไปอยากฆ่าคนก็ฆ่าคนลูกชายเมียเขาก็ทำไป ก็ทำดิ แล้วบวชมาทำไม นั่นแหละเมื่อบวชมาแล้วต้องยึดต้องถือ ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ยึดศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิยึดทางมรรคแบบศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่หรือหรือยังไง ฝากขอมาให้ครูอาจารย์ด้วยนะ ผมมันตรงหน่อยนะ ผมเห็นโยมจวน น่าจะเป็น พุทธมามกะชาวพุทธอุบาสก ที่เก่งในกึกพุทธกาล เอาที่ดินตั้งเก้าไร่ ถวายครูบาอาจารย์เพื่อสร้างวัดวาอารามถวายพระครูอาจารย์ ก็เลยว่าจะไปดูเมื่อวันที่ยี่สิบหกนี่แหละ คิดว่าจะเป็นพละกำลังใหญ่ให้กับพระพุทธศาสนาได้ถึงจะไม่นานแต่ก็ได้ ดีกว่าที่จะ ทำให้ศาสนา ที่กำลังสว่างไสว มืดบอดต่อไป นี่แหละครับเพราะพวกเราเนี่ยเป็นผู้ทำ ถ้าพวกเรารวมรวมตัวกันร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่เป็นนะลูก เคารพสิกขาบทเคารพพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมทรงวินัย มีแต่สว่างไสวนะลูก ศาสนาพุทธเรานี่เราไม่ได้ทำเพื่อเรานี่ เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสถาบันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อเรา ใช่ไหม เมื่อออกมาบรรพชาอุปสมบท เป็นภิกษุ เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ สมควรที่จะเป็นตัวอย่าง ให้กับโลกให้กับสงสารเขาบ้าง สิ่งไหนที่ดีๆที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเราก็เก็บรวบรวมไว้ที่ทำสังคายนาอยู่ตลอดที่ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมืออุบาสกกาก็เช่นเดียวกันก็รวมตัวกันที่ทะเลาะเบาะแว้งกันทำไม ไม่ละอายบาปอกุศลที่จะเกิดขึ้นในใจของพวกเราเลย ไม่ละอายใจของตัวเองหรือทะเลาะกันทำไม บวชมาแล้วก็ต้องเป็นพระดีดิ อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยก็จบแค่นั้นไม่ต้องทะเลาะกัน อุบาสิกา มาประพฤติปฏิบัติอยู่ในวัดวาอารามนั้นๆก็ต้องเคารพธรรมเคารพวินัยก็จบเท่านั้นไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่สงสารพ่อเหรอไม่สงสารพระเจ้าเหรอ เป็นพระเทวทัตเหรอเป็นลูกศิษย์พระเทวทัตเหรอ เป็นลูกนอกคอกอย่างนั้นเหรอ เป็นสมณะนอกรีตอย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกเราเคารพพระพุทธเจ้า รับรองได้เลยว่าไม่ทะเลาะกันนะเป็นลูกที่ดี ต่างฝ่ายก็ต่างปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จบตรงนั้น วัดวาอารามไหนก็เสมอกันโดยธรรม ใช่ไหม จะเป็นสายนั่นสายบ้านหรือสายป่าก็อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเดียวกัน ฝ่ายคันธธุระฝ่ายวิปัสสนาธุระ ก็อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอันเดียวกันเสมอกันโดยธรรม ยิ้มย่องผ่องใสดูแลกัน สง่างามที่สุด ถ้าเป็นดังที่หลวงปู่คิดไว้ รับรองได้เลยว่าศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองแน่ อันนี้ไม่เห็นดิ เห็นแต่อวดอุตริมนุษยธรรม เห็นไหมล่ะก็ที่เห็นนั่นแหละ ทำยังไงจะมีคนศรัทธาข้าพเจ้ามาก ทำยังไงข้าพเจ้าจึงจะเด่นจะดัง เครื่องรางของขลังรุ่นนี้ ทำยังไงจึงจะตีตลาดได้ เทศแหล่เทศเสียง ชุดนี้ทำยังไงจึงจะตีตลาดได้ เห็นไหมล่ะ การเทศการนี้ของข้าพเจ้าทำยังไงจึงจะโด่งดังเด่นดังตีตลาดได้จะมีคนมาศรัทธาข้าพเจ้า ดูที่เป็นความคิดที่ผิด จากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำไมจึงไม่คิดจะบ้างว่า เราจะทำยังไงเราจึงจะเป็นลูกที่ดี เราจะทำยังไง จึงจะทำไม่ให้พ่อเดือดร้อนคือพระพุทธเจ้า ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อพันข้อในบุพสิกขา เรารักษาไว้ได้หมดหรือไม่ พ่อเราคือพระพุทธเจ้าบิดาเราจะสบายใจหรือไม่ ทำยังไง คนจะไม่ตำหนิติเตียนเราถึงพ่อเรา พี่นานะลูกนะ เมื่อคนตำหนิติเตียนเราว่าไม่ดีก็เหมือนติดตำหนิติเตียนพ่อเราด้วยนะ คิดแบบนี้บ้างไหม หลวงพ่ออยากเห็นนะ คิดแบบนี้บ้างไหมพระเรา เราจะทำยังไงเขาจะไม่ติเตียนบิดาเราคือพระพุทธเจ้า ศีลเราสะอาดหรือไม่ด่างพร้อยหรือเปล่า พิจารณาเนืองๆอยู่ตลอดเวลา กลัวว่าคนจะประมาทถึงพ่อเรา ประมาทเรานี่เราไม่โทษท่านใช่ไหมล่ะแต่เมื่อประมาทเราแล้วก็เหมือนประมาทถึงพ่อเรา พ่อสอนดี พ่อดีแต่ลูกเลว นั่นพ่อดีแต่ลูกอัปรี ใช้ไม่ได้ พวกเราคิดว่าไง แต่หลวงปู่คิดนึกถึงตอนตลอด เราจะทำเราเราจะทำยังไง พ่อเราจึงจะสบายใจบิดาเราจึงจะสบายใจ เดี๋ยวนี้เราขาดตกบกพร่องจุดไหน พอสบายใจเพราะเราหรือไม่ เดี๋ยวนี้เราเป็นลูกที่ดีพอไหม ที่จะทำให้บิดาให้พ่อคือพระพุทธเจ้าสบายใจ พอเป็นครูอาจารย์หมู่คณะเคยคิดบ้างไหม ผมคิดแบบนี้ ทุกวี่ทุกวันผมมันพิจารณาแต่ตอนเรื่องศีล ศีลด่างพร้อยหรือไม่ สมาธิด่างพร้อยไหมปัญญาด่างพร้อยหรือไม่ การแสดงธรรม แสดงธรรมออกนอกรีตหรือไม่ การแสดงธรรมประมาทหลักธรรมหลักวินัยประมาทพ่อตัวเองหรือไม่ ขอเข้ามาให้ครูอาจารย์ด้วย ผมเป็นอย่างนี้ ผมไม่เคยคิดที่จะทำทางเลยนะ เพราะผมต้องการเป็นลูกที่ดี เห็นเขากราบเห็นเขาว่าเห็นอุบาสิกาเขากราบเขาว่า หมอบกราบว่าเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เรามีอะไรดีๆให้อุบาสิกาเขากราบไหว้ไหม นั่นเรื่องของเรื่อง วกมาดูใจของตัวเองมีความละอายไหม ส่วนมากเป็นหน้าด้านที่ทำไมพระจึงหน้าด้านเพราะพระนั้นไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ เพราะร่างนั้นเป็นเพียงร่างมนุษย์ แต่จิตใจเป็นสัตว์เดรัจฉานจึงพากันหน้าด้าน มนุษย์ต้องหน้าบานต้องมีความละอายต้องมีหิริความละอายอยู่ตลอดเวลา โอตตัปปะความสะดุ้งเกรงกลัวต่อบาปอกุศลอยู่ตลอดเวลา มันต้องมี ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่ใช่มนุษย์ ร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เอาผ้ากาสาวพัดมาห่มไว้ หาอยู่หากิน เห็นไหมล่ะ ทำลายพระพุทธเจ้าทำลายพระธรรมทำลายพระสงฆ์ เห็นทั่วโลกดินแดนดังที่เห็น นี่พระดีสมควรที่จะรวมตัวกันไหม อุบาสกอุบาสิกาดีสมควรที่จะรวมตัวกันหรือไม่ เราเห็นโยมชวนนี่ เราว่าในสมัยกึ่งพุทธกาลนี่สมควร ที่ จะยก อุบาสก คนนี้ขึ้นมา พอดูแล้วว่าสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ให้ดูซะก่อน ว่าจะอยู่ในระดับไหน จะเห็นวงศาคณาญาติปองดองกลมเกลียวเป็นหนึ่งอันเดียวกัน พระธรรมดานี่ไม่กราบไม่ไหว้ เราก็เลยว่าในบางครั้ง เราก็ต้องอนุโลม เพราะเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาอยู่ ต้องหาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ท่านทรงธรรมทรงวินัยแต่อยู่วัดวาอารามนั้นที่เราสร้างขึ้น เป็นเจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ที่มาอยู่ต้องพร้อมเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่งั้น ก็เหมือนกับเรานี่ เปิดช่องทางหรือสร้างที่พักที่อาศัย เพียงให้สัตว์เดรัจฉานมาอาศัย ใช่สร้างวัดวาอารามเป็นเจตนาดีที่เรื่องที่ประเสริฐ แต่ผู้ที่มาอาศัยในวัดวาอารามล่ะ เป็นใครล่ะ แล้วก็นึกว่าเป็นพระเป็นสมณะแต่ที่ไหนได้ข้างในเป็นอะไร เอาผ้าเหลืองห่มพวกสัตว์เดรัจฉานไว้ไหม นั่น เอาผ้าเหลืองห่มพวกเปรตไหม เอาผ้าเหลืองห่มอสุรกายบ้างไอ้วายหรือไม่ เราต้องพิจารณาไตร่ตรองตัวนี้ให้มันแน่ชัด จึงจะเป็นวัดวาอารามที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ไม่งั้นก็เป็นสัตว์แต่ว่าที่พักที่อาศัย ของคนผ่านไปผ่านมา ทั้งดีและไม่ดีรวมกันอยู่ที่นั่น อย่าลืมอย่าลืมนะว่าวัดนี้เป็นสถานที่มหามงคล เป็นสถานที่ที่พระเถรเณรจีอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นของเทมารวมตัวกันเพื่อสร้างมหาบุญมหากุศลอยู่ในสถานที่มหามงคลนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่อัปมงคลแบบนั้น ใครอยากมาก็มาใครอยากถุยน้ำลายใส่ก็ถุยอยากขี้อยากเยี่ยวลดใจ อยากเอาเป็นที่ทิ้งถังขยะ หมายถึงว่า พวกเล่ทำชามาอาศัยมันจะเป็นยังไง นั่นแหละเราจึงพิจารณาไตร่ตรองเราก็เลยว่าเตรียมเอ้ยเราก็เลยว่าเราจะไปโปรดโยมชวนเขา เมื่อวันที่ยี่สิบหก ที่ใกล้จะถึงเป็นวันพระพอดี ในช่วงบ่าย ก็คงจะไม่ได้อยู่นาน ก็เลยเตรียมตัวเมื่อวานนี้แล้วก็ส่ง ข่าวติดต่อไปทางถึงโยมชวนให้คอยอยู่ที่นั่น ถึงเวลาไหนก็ต้องดูกันว่า ช่วงไหนที่เราไปถึงจุดนั้นจุดนั้น แล้วก็มารับกันในทางที่จะเข้าไปอยู่ที่สถานที่ตรงนั้น ที่โยมชวนได้ถวายสถานที่ตรงนั้นให้กับคณะสงฆ์เพื่อสร้างวัดวาอาราม เพื่อเป็นสถานที่มหามงคล ให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าไปพักพิงอาศัย เป็นสถานที่มหามงคลเป็นผู้ที่ใฝ่ใจในบุญอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ใฝ่ใจในบุญในกุศลใฝ่ใจในทางมรรคทางผลก็จะรวมกันที่นั่นจึงเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในกึ่งพุทธกาลจึงขออนุโมทนาให้กับโยมจวนด้วยขออนุโมทนาด้วยสาธุ